สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปคาวากุชิโกะครับ ด้วยวิธีที่ถูกที่สุด เร็วที่สุด และสะดวกที่สุด นั่นก็คือนั่งรถบัสครับ นั่งจากสถานีบัสตาชินจูกุ คนละ 2,000 เยนครับ หรือประมาณไม่เกิน 600 บาทนะครับ นั่งเพลินๆไป 1 ชั่วโมง 45 นาที ก็จะถึงคาวากุชิโกะแล้วครับ เราเลือกพักที่ Lake Villa Kawaguchiko ครับ ที่เลือกที่เนี่ยเพราะเหตุผลง่ายๆครับก็เพราะว่าอยู่ใกล้กับอุโมงค์ต้นเมเปิ้ลครับ เดินไปไม่เกิน 10 นาทีก็ถึงแล้วครับ และถ้าใครมาช่วงบ่าย2ถึง1ทุ่มนะครับ ก็สามารถจองรถรับส่งจากทางรีสอร์ทได้ด้วยนะครับ และเมื่อเช็คอิน สิ่งแรกที่เราได้รับนั่นก็คือแผนที่ครับ แถมยังเป็นฉบับภาษาไทยด้วยนะฮะ นี่เป็นแผนที่ที่จะบอกรายละเอียดต่างๆ รอบๆที่พัก แล้วก็รอบๆทะเลสาบคาวากุชิโกะนะครับว่ามีอะไรบ้าง อยากไปที่ไหนก็เปิดแผนที่ดูได้เลยครับ แล้วก็ที่เห็นวงๆอยู่ในแผนที่เนี่ยก็คือสถานที่ที่น่าสนใจที่ทางรีสอร์ทแนะนำมาครับ ในส่วนของที่พักเราเลือกเป็นแบบมาตรฐานขนาด 60 ตารางเมตรนะฮะสำหรับ 6 คน ราคาต่อคืนก็ประมาณ 25,520 เยน หรือราวๆ 7,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งก็รวมภาษีออนเซ็นสำหรับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยพอหารกันแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะ แต่ที่พักที่ผมเลือกเนี่ยไม่มีบ่อออนเซ็นส่วนตัวนะครับ พอเข้าประตูมานะฮะก็จะมีรองเท้าแตะเตรียมให้ตามจำนวนผู้เข้าพักนะครับ ภายในบ้านก็จะมีโต๊ะทานข้าว ทีวี โซฟา นะครับ แล้วก็ห้องครัวนะฮะ ห้องสุขาชั้นล่างก็จะเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ เดินถัดไปก็จะเป็นอ่างล้างมือ ในส่วนนี้ก็จะมีไดร์เป่าผม ผ้าขนหนู รองเท้าสลิปเปอร์สำหรับทุกคนที่มาพักนะฮะ รวมถึงแปรงสีฟันด้วย และถัดไปก็จะเป็นห้องอาบน้ำ พอขึ้นมาชั้น2นะฮะ เราก็จะเจอเตียงนอนสำหรับ2คน ไม่มีห้องน้ำชั้นบนนะครับ และถัดไปอีกห้องหนึ่งก็จะมีที่นอนสไตล์ญี่ปุ่นครับ ใครอยากสัมผัสการนอนแบบคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเชิญนอนห้องนี้เลยฮะ ทางรีสอร์ทจะมีผ้านวมเตรียมไว้ให้สำหรับปูนอนได้4คนครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของผมนะฮะก็คือห้องอาบน้ำรวมครับ ซึ่งจะมีช่วงเวลาในการเปิดปิดจำนวน 2 รอบนะครับ ก็คือรอบเช้าช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็รอบเย็นนะฮะ 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา พอเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้ล้างตัวสระผมเรียบร้อยก็ลงไปแช่ได้เลยครับ เราสามารถแช่แบบ outdoor ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าอากาศเป็นใจเนี่ย เราก็จะเห็นฟูจิซังอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ ขณะนอนแช่ไปด้วย โอ้โห ชิลจริงๆเลย แต่อากาศเลขตัวเดียวแบบนี้ ขอแช่อุ่นๆข้างในก็แล้วกันนะครับ วันที่พวกเรามาเนี่ยอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ ฝนตกตลอดหนักบ้างเบาบ้าง เลยทำได้แค่เดินสำรวจรอบๆที่พัก และข้ามไปถ่ายรูปที่ทะเลสาบคาวากุชิโกะ แต่อย่างว่าครับ อากาศแบบนี้ไม่มีทางได้เห็นฟูจิซังแน่นอน ถ่ายรูปได้นิดๆหน่อยๆ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วฮะ แถมหิวอีกด้วย เราก็เดินกลับมากินร้านที่เจ้าของรีสอร์ทแนะนำไว้นะครับ แล้วก็เดินกลับที่พักกันครับ สำหรับ Lake Villa Kawaguchiko นะครับ เป็นรีสอร์ทที่ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยนะครับ เดินทางสะดวกและไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเลยครับ เพราะว่าทางรีสอร์ทเนี่ยคล่องภาษาอังกฤษมากๆ แต่ข้อเสียเดียวของที่นี่ก็คือการจองครับ เพราะจองยากมากและเต็มเร็วมาก ใครอยากลองมาพักก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ